ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Diablo สอง Resurrected นะครับกับ อ่า อี พี ที่เป็น Rune Word ของเรานะครับ ก็ไหนๆก็ทำ Voice of Reason ไปแล้วนะครับ ก็มาต่อโดยที่ runeword Black นะครับ ที่เพิ่งสลับออกมาเปลี่ยนนะครับ ก็สำหรับ runeword Black นะครับ ก็จะเป็น runeword ที่ไม่ได้สูงอะไรนะครับ เป็น runeword ตัวธรรมดานะครับ แต่ว่าใช้ในการเคลียร์ Uber ได้นะครับสำหรับ runeword Black นะครับ ก็จะเป็น runeword ที่ใช้ทั้งหมด สาม ช่องนะครับ ใช้ rune ไม่สูงนะครับ rune ธรรมดาเลย ก็คือทัน rune ไอ โอ rune แล้วก็ Nef rune นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านว่าทัน rune หรือทู rune นะ แต่ผมเรียกแต่ว่าทัน rune นะครับ ก็ สามประเภทนะครับ ที่จะใช้ทำ runeword ตัวนี้ได้ก็คืออ่า mace hammer แล้วก็อะไรวะ เดี๋ยวกูดูก่อน แล้วก็คลับนะครับ ซึ่ง อ่าอย่างที่บอกนะครับว่ามันใช้ สาม ช่อง แต่แนะนำสุดก็จะเป็นของเนานะครับ หรือไม่ก็ของเฟลก็ได้นะครับ อ่าพอได้มาปุ๊บเราก็ทำเลย สาม ช่องนะครับใช้ rune ตามนี้แหละนะครับ สำหรับค่าที่จะได้นะครับ ก็จะมี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มความเร็วในการ โจมตีนะครับ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ damage อ่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่ม damage นะครับขึ้น บวก สองร้อย attack rate ก็คือการโจมตีโดนนั่นแหละไม่พลาดอ่ะโจมตีไม่พลาดอ่ะโจมตีได้โดนบ่อยขึ้น แต่ว่าสำหรับ Paladin เนี่ย มันโจมตีได้ โดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับสำหรับสาย Smiter Paladin นะครับ แล้วก็เพิ่ม damage น้ำแข็ง สามถึงสิบสี่ damage cold damage นะครับ บวก สี่สิบ Chain of Crushing Blow นะครับ โจมตีแรงขึ้น สี่สิบเปอร์นะครับ อันนี้แหละคือจุดขายของตัว Black นะครับ ที่นิยมเอามาใช้ในการลง Uber กัน แต่ว่าผมไม่เคยเอาไปใช้นะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเพิ่งรู้จักว่าอ่ามันอ้าว runeword ตัวนี้มันเอาไปเคลียร์บอสนี่หว่าเนี้ย เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมใช้ Voice of Reason ไปเคลียร์ Uber นะครับ ผมเพิ่งเคยลง Uber ครั้งเดียวนะครับ ก็ได้ของ Assassin มาเนาะ และได้มาโตโลเลย โตขี้กากเลยนะครับเนี่ยโอ้ โคตรอ่อนเลย ก็ หลังจากที่เคลียร์ Uber ปุ๊บ ก็ไปไล่ไล่ดูนะครับว่ามันมี runeword ตัวไหนที่ทำให้ Paladin มันเก่ง เอ้า ปรากฏว่าเขาใช้ Black กันนะครับ โอเค ผมก็เลยทำ Black ขึ้นมานะครับ ก็จะไปลองลง Uber ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงสภาพนะครับ จะดีขึ้นหรือเปล่า แต่ที่ดูมาเขาก็ใช้ Black กันนะครับ อืม แล้วก็ status ต่อมาคือ knockback นะครับ ตีแล้วก็ monster ก็จะโดนผลักถอยหลังนะครับ ซึ่งในเกมเนี่ยน่าจะมีแค่ สองตัวมั้งนะครับ ก็จะมี Paladin สาย Smiter แล้วก็ Assassin สายเตะหรือเปล่านะ kick Assassin นะครับ ซึ่ง สองตัวนี้คิดว่าน่าจะเหมาะกับ rune Black ที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันมี knockback มามันก็ไม่ได้ทำให้เตะไกลขึ้นไงอ่า บวก สิบ Vitality นะครับ บวกเลือดขึ้นเนาะอ่าแล้วก็รับความเสียหายจากเวทมนต์นะครับ เบาลง สอง นะครับ แล้วก็เพิ่มอ่า skill ระเบิดศพ นะครับ ระเบิดศพเลเวลสี่เนาะ ของของตัวอะไรวะ ของ Necromancer นะครับ อืมระเบิดศพนั่นแหละระเบิดศพคืนชีพขึ้นมาเนาะน่าจะเคยเล่นกันนะแต่ผมไม่เคยเล่นนะแล้วก็บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage to undead นะครับโจมตี undead แรงขึ้นนะครับอืม ก็สำหรับ skill ที่มันเพิ่มมาให้ก็ไม่น่าจะมีก็น่าจะใช้กันหรือเปล่าเอาไปแทงอย่างนี้เหรอ แต่ว่าถ้าเราใช้ปุ๊บเวลาซ่อม item เนี่ยมันจะแพงนะครับเพราะงั้นก็ไม่น่าจะมีใครใช้กันหรอกมั้งครับอืม อ่าเพิ่ม skill ระเบิดศพสิบสองนะครับใช้ไปปุ๊บไม่รู้ว่าในการซ่อม อาวุธเราเนี่ยจะหนักขนาดไหนนะโอเค ต้องไปรีวิวไหมเนี่ยสำหรับ Black เนี่ยมันไม่มี มันก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรหวือหวาโผล่ขึ้นมานะครับมันก็เป็นโจมตีธรรมดานี่แหละเนาะ ไม่ได้มีเอฟเฟกต์หวือหวาเหมือน Voice of Reason นะ ไอเอฟเฟกต์หวือหวานี่มาจาก Hellfire Torch นะครับแต่ทำไมรู้สึกว่าอ๋อผมรู้แล้วทำไมผมถึงโดนตีแรงขึ้นนะเพราะว่า ไอแหวนเนี่ยอ่าแหวนสองช่องเนี่ยมันจะมี มันจะมีออฟไอ Ravenforge ตัวหนึ่งแล้วก็อะไรสักอย่างจำไม่ได้นะครับซึ่งผมถอดไปให้อีกตัวหนึ่งใส่นะครับก็เลย รู้สึกว่าจะ มี option หายไปเยอะเลยนะครับรองเท้าด้วยหรือเปล่ามั้ง น่าจะรองเท้ากับอะไรสักอย่างที่ผมถอดไปนะครับ ถอดไปให้ตัวอื่นใส่นะมันก็เลยรู้สึกว่าตัวเองมันกากลงว่าอยู่ทำไมมัน โดนตีเข้าเนื้อเข้าหนังเยอะจังวะ นี่เห็นไหมตีเร็วนะครับตีเร็วแล้วก็ โอ้โหออกรัวๆเลยนะเนี่ยโอ้ดูดิ เมื่อกี้เนี่ยไอ้ Holy Bolt นะครับออกรัวๆเลย โอ้มันดีอย่างนี้นี่เองนะครับ หลังจากที่ทำ rune word นี่ผมยังไม่ได้เอามาลองใช้นะ เนี่ยก็ลองมาลองใช้ตอนนี้แหละครับ เออดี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  รู้งี้ เอาไปลง Uber ตั้งนานแล้วโอ้โหเอ้ย นี่มันของดีชัดๆตึ๊บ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 รัวๆเลยพี่น้องผมชอบความเร็วในการโจมตีนี่แหละ แต่การลง Uber ของผมเนี่ยผมไม่ได้ใช้เป็น Fanaticism นะครับผมใช้เป็น ไอตัว อะไรวะ Salvation นะครับ แล้วก็แค่สู้กับไอเดโบไอเมฟิโตเนาะ ถ้าสู้กับไอ้พวกนั้นก็สลับไปสลับมานะครับสลับใช้ ที่ผมชอบ Hellfire Torch มากเลยมาตีแล้วแบบ เอฟเฟกต์เผาอลังการเลยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ runeword black นะครับอืม runeword black black ตัวนี้มันแปลว่าสีดำนะครับแต่ถ้าเป็น back ที่ไม่มีตัว L มันคือถอยหลังกลับหลัง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ runeword ที่มีชื่อว่า black นะครับอืม